หยอกกันละ อ่ะ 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 เออ นอนพักค่ะ ผ่อน พักผ่อน ให้ดูเข็มใกล้ๆ ดิ เห็นไหมคะหนูหวาน เอ๊ะ วันนี้หนูหวานนี่หน้าชัดเลย วันนี้เห็นหน้าหนูหวานชัดค่ะ ดูตาแดงๆ นะ แน่ๆๆ ไม่สู้กล้องนะคะ มีการหลบกล้องอีก หลบกล้อง หนูเข็มอะชอบกล้องใช่ไหมคะ อ่ะ ลำ ลำลูก เอาหมอลำ เอา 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 คันนะ เอา คัน เอา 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 คนสวย ยายไหมเลยนะคะ อ้าว อ้าว อะไร ทำอะไรอ่ะ อ้าว อ้าว เป็นไรเข็ม อ้าว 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 แสดงอะไรอีกคะเนี่ย โอ้ย ใส่หูฟังฉัน <laughs> ดูเตา